เฮียคะหนูอะไปดูมามีโรงงานรีไซเคิลหนึ่งอะเขาบอกว่าเขางดเปิดแวตเพราะว่าแวตเต็มมันเป็นยังไงเหรอคะ
เอาเบื้องต้นก่อนมันมีหลายประเด็นเนาะคือธุรกิจรีไซเคิลเราเนี่ยยังอยู่ภายใต้กฎหมายภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็คือว่าถ้าใครมียอดขายเกิน 1.8 ล้านต่อปี จะต้องไปขึ้นทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภพ20 แล้วหน้าที่ของคนที่ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยการขายของทุกครั้งนะจะต้องบวกแวต7%แต่เคราะห์กรรมที่ธุรกิจเราเนี่ยอำนาจในการกำหนดราคา มันไม่ใช่อำนาจของคนขายแต่เป็นของของคนซื้อ ซึ่งก็คือโรงงานรีไซเคิลพอเขาบอกว่าเขาไม่ออกแวตเนี่ยแปลว่าเขาไม่ยอมให้เราเปิดแวตซึ่งจริง ๆ แล้วมันเป็นการทำที่ผิดกฎหมายนะ
อ้าวงั้นก็แปลว่าเขาทำผิดกฎหมายเหรอคะ
มันก็ไม่เชิงครับ แต่มันเป็นการบังคับให้คนขายเนี่ยทำผิดกฎหมาย คือเรามีหน้าที่ออกแวตใช่ไหมแต่เขาไม่ให้เราออกแปลว่าเราก็ต้องเลี่ยงการออกออกแวตซึ่งอันเนี้ยคนขายผิดเต็มๆเลย
แล้วอย่างนี้คนขายที่จดแวตจะต้องทำยังไงอะคะ
ก็ต้องไม่ขายให้โรงงานที่เขาไม่ออกไม่ให้ออกแวตนั่นแหละ
แล้วทำไมโรงงานถึงบอกว่าแวตเต็มได้ล่ะคะเขาเลี่ยงกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย
จริง ๆ ก็ไม่เชิงอย่างนั้นครับ มันเป็นข้อจำกัดทางธุรกิจมากกว่า มันเกี่ยวกับการขอคืนภาษีนะเอาเป็นว่ามันจะยาวไป งั้นเอาไว้ ถ้าใครอยากสนใจเนี่ยคอมเมนต์เอาไว้แล้วกันเนาะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากกดติดตามฮีโร่รีไซเคิลทั้งใน Facebook และ YouTube เพื่อทำให้ธุรกิจรีไซเคิลของคุณไปได้ไกลกว่าเดิมนะคะ